Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Fight number 6 this evening at 52 kilograms between Myanmar and Thailand. Let's meet our first fighter from the blue corner. He is 24 years of age, 162 centimeters tall, with a record of 33 fights, 21 wins, representing Myanmar. Please put your hands together for So Myong. และนักมวยจากมุมแดงครับ จากแม่ฮ่องสอนประเทศไทยครับอายุ 22 ปีสูง 160 เซนติเมตรนักมวยคนนี้ชกมาแล้ว 55 ไฟต์ชนะ 40 ครั้ง ขอเชิญพบกับเหนือเพชร กีฬาสปอร์ต from Thailand และกรรมการบริทีครับ คุณพงศักดิ์แปลมอม
คู่เอกร่วมวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตคนเหนือดวงครับ วันนี้จะเจอกับนักมวยจากเมียนมาโซมีอ่อง
กระซิบแฟนๆดังๆทางช่อง8เลยครับคู่นี้จับตาดูให้ดีครับใครน็อกใครครับ นี่คือเจ้าของฉายาคนเหนือดวงครับเด็กดอยสร้างฝันนะครับ ลูกศิษย์ของคุณคำจันทร์สาวคำเขตครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับ วัย 22 ปี 160 เซนติเมตร55 ชนะ 40 ครับ เดี๋ยวติดตามดูครับใครสอยใครร่วงครับ
ส่วนนักมวยจากเมียนมาครับโซมีอ่องนะครับวัย 24 ปีครับสูง 162 เซนติเมตร 33 ชนะ 21 แพ้ 12 ครั้งครับซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกทัพฟ้า
ครับติดตามนะครับคู่นี้ถูกคู่เลยครับ 52 อ่ะ อาทิตย์หน้าครับ มาแล้วครับคุณมารุตครับ
มาแล้วครับ นี่ก็อีกคนหนึ่งนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคนเหนือดวงอีกคนหนึ่งครับเจมส์ศักดิ์ไดมอนด์98นะครับไฟล่าสุดนี้ต่อยกับนักรบแฟร์เทคนี่โอ้โหผลัดกันนับผลัดกันลุกผลัดกันยืนเลยครับ สัปดาห์หน้าจะเจอกับทางด้านของเซนเนตนะครับนักมวยจากตุรกีนี่เขาเป็นแชมป์จากตุรกีนะครับสัปดาห์หน้านะครับสำหรับโอมาเซเมตจะโคจรมาเจอกับเจมส์ศักดิ์ไดมอนด์98ครับสำหรับ Muay Thai Super Champ ครับ
ติดตามนะครับแฟนๆครับเสาร์อาทิตย์ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ 19 นาฬิกาเจอกันครับ กฎหมายเลข 27 ครับดูช่อง 8 กันครับ 3 ยกย่นย่อก็จริงแต่ว่าแม่ดูครับคุณภาพล้วนๆครับใส่กันระเบิดระเบ้อมันบยาค่ะ นอกจากบนเวทีแล้วยังมียอดมวยอีกคนหนึ่งครับอามี่สศิประภายิมครับ นักชกชื่อดังจากค่ายสศิประภายิมมาเชียร์เพื่อนเนี่ยครับ นี่เป็นทหารไปแล้วครับคุณมารุตครับ ได้ดีเพราะมวยไทยเฉกเช่นเดียวกับทางด้านเหนือเพชรนะครับดูทรงผมครับ นี่ครับได้ดีเพราะชกมวยชกมวยแล้วได้ต่อยอดครับรับราชการไปแล้ว นี่อย่างที่ผมเรียนไว้ครับมวยไทยไม่มีเพียงแค่เกมการพนันครับเราดูกันหลายๆมุมครับต่อยอดไปได้ ปีกองก็เป็นสินค้าออกกรรมการก็ใช่อุปกรณ์มวยก็ดีครับ นี่คือมุมของคนมวยครับ ดูนะครับแค่160 เซนติเมตรแต่เดี๋ยวดูพลังกำปั้นครับ
โซมิออนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเคยมาโชว์ฝีมือที่นี่มาแล้วหลายครั้งนะครับ วันนี้ครับอย่างที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับใครหลับใครนับใครน็อกครับคู่นี้
เวทเดียวๆกันในประเทศไทยนี่สอยมาหมดแล้วนะครับทางด้านของ เหนือเพชรนะครับไม่ว่าจะเป็นขาวสนิทเสือใหญ่กุมารทองครับ ติดตามกันได้ครับ หน้าที่ของวิตูครับพงศักดิ์ไปละม่อมครับ ดูปาดหัวและตัวเท่าครับซ้ายมือเหนือเพชรนะครับ ขวามือโซมินอ่อง ดูให้ดีครับใครต่อยใครร่วงครับคู่นี้ อย่าละสายตานะครับ
อย่าลืมนะครับท่านน็อกด้วย option พิเศษนะครับไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับแจกเลยครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนะครับรับ 10,000 บาท
ครับ
ถ้าจระเข้ฟาดหางน็อกก็รับไปเลย 30,000 บาทครับ
ติดตามครับพี่น้องชาวเหนือต้องส่งใจมาเชียร์ทางด้านของเหนือเพชรแล้วครับ ลำพูนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนครับต้องเชียร์รายนี้ครับ ส่วนพี่น้องชาวเมียนมาครับจากลูกทัพฟ้าต้องเชียร์ครับโซมินอ่อง เดาใจดูนะครับออกหน้าไหนครับมวยแบบนี้ จะใช้บริการครบ3ยกหรือเปล่า
52 กิโลกรัมนะครับถือว่าเป็นพิกัดสบายๆนะครับคู่นี้ครับเต็มไปด้วยความแคล่วคล่องว่องไวนะครับอาวุธนี้ออกกันรวดเร็ว ชมกันเลยครับยกแรกครับ
โซมินอองนั้นจะคุ้นเคยกับบรรยากาศของช่อง8มากกว่าทางด้านเหนือเพชรแน่นอนครับคุณมารุตครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับคู่นี้ ประเภท ซ้ายสั่งลาขวาสั่งลงนะครับ หล่นไม่หล่นครับหนักทั้งคู่ครับ โซมิอองก็ไม่เบาครับ เหนือเพชรก็ไม่ หนักไม่เบาเหมือนกันอ้าวครับดูแล้วครับเปิดแล้วเกมเปิดแล้วครับ
แหมขวานายซ้ายเราครับคู่นี้ครับ
ต่างคนต่างจ้วงครับ ต่างคนต่างจ้วงครับ ดูดีๆครับดูดีๆครับแฟนแฟน ช่อง8โอ้ยดูดีๆครับ
โอ้โห
โซมินอ่องนั้นคุ้นเคยกว่าเหนือเพชรแน่นอนครับอย่างที่ผมเรียนไว้ มาหายใจแล้วมาสอยนักมวยไทยนี่หลับหลายคนแล้วนะครับอ้าว แม่โดนถีบเข้าห้องเครื่องครับ ครับ ลูกเตะลูกถีบนี้ถือว่าต้องยกบังยกเก็บได้ครับไม่มีเจตนาแล้วครับ ครับต้องชมหัวใจโซมิงอองครับไม่มีงอแงครับ พร้อมที่จะทำหน้าที่ครับ เหนือเพชรก็ไม่มีเจตนาครับ นั่นครับสับแล้วเจาะยางขว้างกระจกครับ
โอ้โห
ครับศพเมยแม่ฮ่องสอนนะครับ ของดีจากภาคเหนือมาแล้วครับ
เอาละครับดูวงในครับ เกี่ยวได้ก่อได้ยังตีไม่ได้ครับ
ต้องบอกว่าเขตฐานแดนชนแดนนี่ พื้นที่นี้ติดกันเลยครับ ครับแล้วซ้ายกับขวาสับล่าง ดูดีๆครับ แม่เดียเกียรติเพชรโปรโมเตอร์ยืนลุกขึ้นลุ้นเลยครับ ถ้าผ่านได้จะไปหมุนตัวไหนครับ คนแพ้จะไปโอ้ยโดนเต็มแข้งครับหงายท้องโอ้โหหนักทุกลูกครับ
เอาละครับหนักไม่หนักดูกันเอาเองครับแข้งของเหนือเพชรครับ โอ้โหเจอหมัดขวาเข้าไปครับแม่ โดนละคึกครับโซมิอองครับโดนละคึก
โซมิงอองบอกสบายสบายครับไม่มีปัญหาครับอ้าว
อย่างนี้ต้องเสิร์ฟครับอย่างนี้ต้องเสิร์ฟไป
หมัดแรก หมัดแรกอ้าวมาแล้วมาแล้ว โซมินอองโดนจะเอาคืนเหมือนกันครับ อ้าวล่ะครับ
แม่ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับ อยู่ที่ใครจะเป็นฝ่ายเดินลุยเข้าไปก่อน
คุณคำจันดูอยู่หรือเปล่าครับ ดูแล้วส่งเสียงส่งไลน์มาทักหน่อยหน้าจอเสียงเป็นยังไงบรรยากาศเป็นอย่างไรครับ ลูกพี่ของเหนือเพชร ด้านล่างถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปลัดวิทยาครับ ทีมงานของป๋าลอฮาเล่ครับคุณสากลชัยชิมพลี นู่นครับไปทำมวยอยู่ภาคเหนือนู่นครับเชียงใหม่นู่นแหละครับ อ้าวครับสับศอกสับศอกครับต่างคนต่างสับใส่เข้าไปอ้าวเดินแล้วครับโซมิงอง
เอาละครับศอกมาศอกคืนแล้วครับตอนนี้ครับ
แม่วันนี้ยังไม่เห็นเลือดเลยนะครับ พี่หมอยังไม่ทำงานครับพี่หมอคณิต เปรี้ยงเข้าไปอ้าว แยกเขี้ยวแล้วแยกเขี้ยวใส่กันแล้วครับ เสือเจอสิงเสือเจอสิง เสือเจอได้
โอ้ โห โอ้โห
พับเพียบเลยครับ พับเพียบเลยครับแม่ ไม่รีบครับไม่รีบครับพี่ตู่ก็นับไปครับ โซมิงอ่องไม่ตกใจครับอ้าวครับโดนบ้างครับ ได้ไปหนึ่งนับแล้วโอ้โหระฆังมาเสียก่อนครับ
โอ้โหมาได้เรื่องปลายยกแรกครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเหนือเพชรปล่อยทีเด็ดอะไรออกไปครับถึงได้นับครับโซมินอ่องนี่เกือบจะลุกไม่ขึ้นครับ
ยาหอมยาลมยาดมยาหม่องมาเลยครับสูตรสารระเหยครับให้โอ้ยเจอเกือบเต็มหน้าเหมือนกันครับต้นยกแข้งซ้ายของโซมิอ่องดูครับเตะช้อนเข้าไปครับ ดีว่าเป็นปลายเท้าครับแม่มุมกล้องในสุดยอดครับ ดูกันจะจะโอ้ยลูกนี้กระเด็นครับ แรงไม่แรงไม่รู้ครับดูครับสับศอกเขาก่อนครับไม่โดนแล้วโดนสวนครับ ปังเดียวครับเป๋เลยครับ วิ่งเข้าไปหลวมเจอหมัดครับลูกนี้โอ้โห พับเพียบใส่บ่วงเลยครับ ปังเข้าไปครับหมัดครับลูกนี้ครับ ดูท่านั่งครับ ว้า โอ้โหดูครับเต็มเต็มกำปั้นครับ โอ้โหถ้าเทปักตะกร้อก็ใส่บ่วงเลยครับลูกนี้คุณมารุต35 แต้มครับขึ้นห่วงลงห่วงแดงครับ
เอาละครับยก2ครับ เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตกับโซมีอ่องนะครับทั้งคู่นี้ถือว่าเป็นกะเหรี่ยงนะครับสองสัญชาติเลยครับของเรากะเหรี่ยงไทยครับของเขานี่กะเหรี่ยงจากเมียนมาครับ
ครับ ต้องสู้ฮกหัวใจของทั้งคู่ครับ พร้อมที่จะทำเกมการต่อสู้เหมือนเดิมครับ พักยกสดชื่นขึ้นมาแล้วแต่ว่าอย่าพลาดอีกครับ เพราะว่าเจ้าเหนือเพชรนี่แม่อย่างที่เรียนไว้ครับ ขวาตายซ้ายสลบครับ หนักจริงๆครับเด็กคนนี้ ครับไม่มีอะไรเสียแล้วครับโซมิงออง วิ่งเข้าไปอย่าหลวมครับถ้าหลวมเดี๋ยวโดดอีกครับครับ อ้าวครับสับศอก
โอ้โหแล้วดูครับกลัวซะที่ไหนครับโซมีอ่องครับเดินวิ่งเข้าหาเลยครับทั้งเดินทั้งวิ่งครับ
ไปก้มอย่างนี้แม่เหนือเพชรนี่ดักเอาเลยครับ ตบซ้ายวางแข้งขวาครับ
พยายามให้อยู่วงนอกครับโอ้โหนั่นแหละครับพอได้รัศมีครับ ชิงยิงหมัดนะครับ เข้ามาครับวงใน แม่ยังตีไม่ได้ครับ
วันนี้มานิ่งมากครับเหนือเพชรคนเหนือดวง เด็กดอยสร้างฝันครับ เฟซบุ๊กของเขาครับเด็กดอยสร้างฝันเอา พี่น้องชาวเหนือครับต้องเชียร์เยอะๆต้องเชียร์เยอะๆได้นับก็จริงแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับ วิ่งเข้าใส่แล้วครับ โซมิงออง โอ้โหเจอซ้ายเจอขวาเข้าไปตบซ้ายวางแข้งขวา หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยนะครับทางด้านของเหนือเพชร
โอ้โหลูกนี้ครับพยายามจะหักเหนือเพชรครับ แหมพี่เลี้ยงทางด้านมุมน้ำเงินนะครับก็บอกให้โซมีอ่องนี่เดินอย่างเดียวครับเดินเข้าใส่ แกก็เดินจริงๆเลยครับตอนนี้โซมีอ่องครับเอ้าแม่หันล่างครับ
อ้าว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 อย่านิ่งนะเหนือเพชรอย่านิ่งนะหายไปนานหายไปนานอ้าว3 ยกหายไปนาน เหนื่อยกว่า5 ยกแน่นอนครับมาที่นี่ พอดูครับหยุดเมื่อไหร่นี่กรรมการจะหยุดเตือนทันทีนะครับ
แม่ใช่ซ้าย
แม่โซมิอองจะแม่นหรือไม่แม่นเท่านั้นเอาอุ้ยเกือบก้านคอครับ
ดูครับแม่ตอนนี้ครับพยายามเล่นวงนอกครับทางด้านเหนือเพชรครับ ไม่ยอมให้โซมิอองเข้าใกล้
อ้าว อ้าวอ้าวชักนิ่งเหมือนกันครับเหนือเพชร เตะเพื่อนไม่อยู่ได้นับก็จริงแต่ว่าตัวเองนั้นช้าลงแล้วนะครับ แม่โซมิอองต้องเล่นเป้าใหญ่ครับต้องเล่นเป้าใหญ่ครับไอ้้นั่นแหละครับโดนหน้าเอาครับโดนหน้าแล้ว
โอ ย
แม่มีสีสันแล้วครับคืนนี้อ้าวรถไซเรนนำมาแล้วเบิกทางหน่อยวีวอวีวอวีวอ
โอ้โหดูครับลูกนี้ครับยังมีเหวี่ยงหมัดกลับหลังครับ
แม่ ไม่โดนครับ กังหันนรกหมุนตัวไม่โดนอ้าว เดินอีกโซมิอองเดินซ้าย แม่เหนือเพชรดูจะตื้อๆไปหน่อยครับ อ้าวเตะตัวเองเสียหลักครับ
เอ้าโอ้โห
แม่ น้ำลายเหนียวคอเหมือนครับเหนือเพชร นี่ครับหายไปนานครับสภาพร่างกาย จะเข้าที่หรือเปล่าระบบหายใจเป็นอย่างไร
แม่ดูแม่จะช้าไปเลยครับทางด้านของเหนือเพชร
แม่ ครับดูช้าลงไปครับยกนี้ พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาต่อครับ
โอ้โหต้องบอกเลยครับ วันนี้ Muay Thai Super Champ ครับแต่ละคู่นี่ เหนื่อยทั้งผู้บรรยายเหนื่อยทั้งนักมวยเลยครับ
ก็เหนื่อยไปหมดแล้วครับโดยเฉพาะพี่เลี้ยงครับ โอ้โหหัวใจเพชรจริงๆครับโซมิงอองจากเมียนมาครับลูกทัพฟ้าส่งเข้าประกวด แลกกันสนุกครับ นี่ครับเข้าไปนี่อย่าก้มหน้าก้มตาครับมวยไทย ก้มหน้าก้มตานี่ไม่เห็นอาวุธคู่ต่อสู้ครับลูกนี้จะแหม่จะฟัดให้อยู่แต่ว่าไม่ได้ครับอย่างนี้ ใช้ไหล่ใช้สะโพกเป็นกีฬายูโดไม่ได้ครับ แม่ปลายยกนี่ทำท่าจะตื้อๆเหมือนกันครับนี่ครับดูแข้งของเหนือเพชรครับ เตะเข้าท่อนแขนเตะเข้าหัวไหล่ฮุกซ้ายลูกนี้ครับ แม่ซึมไปเหมือนกันครับดูครับ ปังเข้าไปครับ เกือบไปครับเหนือเพชร เริ่มจะแรงขึ้นมาครับทางด้านของโซมิอองนี่ครับกังหันนรกครับเป็นท่อนแขนครับแต่ไปโดนศีรษะครับ ถ้าโดนกระโดงคางนี่เผลอๆเป็นเรื่องครับ
เอาละครับยก3ที่เชื่อว่าโซมิอองน่าจะเดินเหมือนเดิมเลยครับ ต้องดูระบบการหายใจของเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับหายไปนานครับวันนี้มาต่อย3ยกไม่หมูครับ
ก้มลงกราบเลยครับโซมิออง แสดงความเป็น มิตรไมตรีครับ เอาครับกราบก่อนเตะครับว่าอย่างนั้นครับ โอ้โหสุดๆครับคู่นี้อีกคู่หนึ่งครับ ครับดูครับโอ
โอ้โห้
ย แม่
แม่
แกบอกโอเคโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพยายามจะกัดฟันขึ้นมาครับ ลูกตามน้ำพอดีครับไม่เป็นไรครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับ
ไม่เป็นไรครับเบรกไม่ทันครับลูกนี้ดูแล้วเบรกไม่ทันมากกว่าครับ
ยังเดินเข้าหาครับ
แม่ต้องชื่นชมหัวใจของโซมิงอองครับ เบรกและเบรกไม่ทันนะครับ จังหวะคาบลูกคาบดอก 50-50 ครับ แม่ต้องสู้หัวใจโซมิงอองครับสมเป็นนักสู้จริงๆครับเอาครับ ต้องปรบมือให้แล้วครับชื่นชมแล้วครับความเป็นนักสู้
โอ้โหลูกนี้จะบิดครับ
แม่พยายามใช้พละกำลังที่มีอยู่ฟัดหมุนลงไปครับ หมดแรงเปลืองกำลังเปล่าๆครับเอาต้องต่อยครับต่อยหน้าอกต่อยท้องต่อยลำตัวอย่างเดียวครับ ได้ไม่ได้โดนไม่โดน
แม่เข้าไม่ถึงครับโซมิอองโอ้โหดูกังหันนรกไม่โดนอีกแล้วครับ เหนือเพชรวนออกมา โซมิอองครับหาช่อง
หัวใจสุดยอดน่ากราบจริงๆครับโซมิงออง มาพร้อมที่จะสู้นะครับ โอ้โหเจอหนักๆจริงๆครับ หนักโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเหนือเพชร
โอ้โหเจอฮุกซ้ายเข้าไปครับ ยังสะกดโซมิอองไม่ได้ แต่จนเหนื่อยเลยครับวันนี้เหนือเพชร
แม่เหนือเพชรเองก็หมดเหมือนกันครับคู่ต่อสู้ทั้งอึดทั้งทนทั้งเหนียวครับ โอ้โหไม่มีรอยปริแล้วครับเอาวิ่งเข้าใส่ครับโซมิออง ปล่อยมือครับข้อแรกต้องปล่อยมือก่อนครับ ไม่ปล่อยมือนี่งัดไม่ออกครับนี่ครับ แม่ใส่เต็มที่แล้วครับโซมิออง มีกี่ก๊อกกี่ถังกี่กะละมังก็เทหมดหน้าตักเลยครับ ช่วงท้ายปลายเกมครับ โอ้โหเกลี้ยงทุกก๊อกเลยหรือเปล่าครับคุณมารุตครับ แม่ โอ้โหจะเล่นเซปักตะกร้อซะแล้วครับ โอ้โหแกสู้จริงๆครับ นี่น็อกไปนี่ต้องบอกว่าได้รางวัลนะครับถือว่าเป็นขาลอยจากเวทีนี่พื้นเวทีนี่ถือว่าเป็นการเตะก้านคอนะครับ ถ้าเข้ากกหูเข้าก้านคอ แม่หมุนตัวสองชั้นเลยครับ
โอ้โหเข้าไปเจอเข่าครับโอ้โหลูกนี้
ถีบเข้าท้องครับ ถีบเข้าท้องครับตัวเองนั้นหมดแล้วครับ โอ้โหอ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโซมิอองลุกขึ้นมาครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับนี่หัวใจครับแม่ แต่ว่าพี่ตู่นับ10ไปเลยครับ ก็หมดเกลี้ยงจริงๆเลยครับโอ้โหไม่ไหวครับจะกระโดดเข้าไปโดนถีบสวนครับ จุกเลยครับหายใจไม่ทันครับ โอ้โหดิ้นสุดฤทธิ์แล้วครับต้องชมหัวใจโซมิงอองครับต้องชมเขาครับ แต่ว่าคนนี้แข็งแรงมากครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต
แม่ต้องบอกว่าโดนน็อกเพราะใจสู้เลยครับไปชมภาพช้ากันเลยครับ
โอ้โหนี่เตะแม่นี่ครับ ดีว่าเข่าไปโดนหัวไหล่ก่อนครับไปปลายเท้าไม่เต็มแข้งนะครับ ก็ไม่มีเจตนาแล้วครับลูกนี้เห็นชัดเจนครับแล้วดูภาพช้านะครับ จังหวะที่วิ่งเข้าไปยังไงครับ นี่พยายามจะหักศอกครับ แม่ดิ้นสุดฤทธิ์แล้วครับโซมิงอองสู้จริงๆครับ นี่ครับ เหมือนกับกระโดดฟาดตะกร้อครับแต่ว่าลูกนี้ครับโอ้โหถีบกับท้องน้อยครับ
โอ้โหลูกถีบครับสุดๆจริงๆครับมาถูกที่ถูกเวลาครับ เข้ามาครับโอ้โหลิ้นปี่ครับ
หมดจริงๆครับคุณมารุตครับ โอ้โหไม่ไหวครับเร่งสุดๆแล้วครับจังหวะไม่ได้เกรงครับถีบจักเข้าไปครับ โอ้โหไปผมแมทธิวดินครับเชิญ
And ladies and gentlemen, fight number 6 here has ended at Super Champ this evening. We have our winner by way of knockout in round number 3. Give it up for the red corner, Thailand. เหนือเพชรกีฬาสปอร์ต หนักทุกอย่างนะครับ และสุดท้ายก็เป็นลูกถีบนะครับที่ เข้าไปตรงช่วงท้องนะฮะของโตสู้แล้วฮะไม่สามารถชกต่อไปได้ฮะถึงจะเหลือเวลาน้อยในยก 3 ก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปครับเป็นคู่ 7 ของเราครับคู่เอกของเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เพราะว่านักชกจากบราซิลคนนี้ครับวิกเตอร์อัลเมดาครับนอกจากว่ามีร่างกายที่แข็งแกร่งสุดๆแล้วครับ คนนี้เป็นแชมป์หลายรายการในประเทศไทยครับชนะคนไทยมาแล้วเพียบ แต่เขาจะต้องเจออวตารตอหมอสีอย่างที่เราทราบกันดีว่าคนนี้ฝีมือสุดๆครับ ลูกหนักลูกเก่งเพียบแชมป์รายการเพียบ เพราะฉะนั้นมันแน่นอนพักสักครู่ช่วงหน้าคู่เอกลุย
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์